ตอนนี้เราก็ตัดไหมที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาถามสะเผิงว่า เป็นไดเจ็บบ่หมอใจดีบ่บริการดีอยู่บ่เป็นไดแหน่เฮ้ย
เจ็บอยู่ตัดไหมเพราะว่าอันไม้มันจม
เออ มันก็มีรอยช้ำพี่น้องยังมีรอยเลือดอยู่
อืมเพราะว่าไม้มันจมเขาบอกว่าตอนตัดก็เลยสิเจ็บ
อ่า
แค่เจ็บแค่เจ็บแค่
เดี๋ยวก็จะว่า <laughs> ตอนนี้เราก็มาฮอดหมู่แล้วใช้เวลาการเดินทางก็ชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยค่ารถก็จากสายสองมาฮอดบางนาแถวสุขุมวิทนี่แหละพี่น้องร้อยหนึ่งก็ห้าสิบบาท ตอนนี้ก็มาฮอดหมู่ที่เรียบร้อยได้หมู่พี่น้องกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ออนสลาก็สิพาทุกคนไปหาหมู่เนาะก็ไปเบิ่งกันว่าเราสิไปไสกันแหน่มื้อนี้เนาะมีไปหลายที่เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิบ่รู้ว่าสิฮอดเป้าหมายหรือบ่ตอนนี้ก็กำลังออกมา รอรถอยู่หน้าปากทางเนาะพี่น้องก็สิข้อยอยู่พุทธมณฑลสายสองเนาะก็สิเดินทางไป อ่าบางนาแล้วก็ไปไปสุขุมวิทนะพี่น้องเราไปเจอกันอยู่หั้นเนาะพี่น้องกับหมู่นะนัดหมู่ไว้แล้วก็สินั่งรถสิท่ารถเมล์แต่ว่าต้องไปซื้อผ้าปิดปากก่อนเพราะว่าลืม <laughs> ป่ะไปซื้อซื้อผ้าปิดปากก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมา ตรงสะพานแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิไปต่อรถตู้ไปบางนาต่อเนาะหมู่อยากอายแน่เด้อ <laughs> แบบนี่ก็คือห้างแห่งหนึ่งของแถวบางนาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิย่างออกไปที่พาหมู่ไปธุระก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็กำลังเดินเข้าไปในซอยที่เราจะไปกันนะเนาะเอฝนก็ตกตกโอ้ต้นมันต้นผักขมิกก็มีบ่อยากจะเชื่อหั้นเด้ต้นผักขมิก
โอ้ยคนบ่เคยเห็นพระขมิ้น
<laughs>
เห็นพระขมิ้นกรุงเทพ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ ตอนนี้เราก็ยังย่างไปเนาะพี่น้องนี่ก็ฝนตกนี่ก็เป็นข้างทางข้างถนนก็มีการขายเครื่องขายของ อันนี้ก็คือซอยสุขุมวิทซอยหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันหยุดรถอาจสิบ่หลายปานใด สั่นอยู่ยึกๆ นี่เป็นร้านอาหารนะพี่น้อง หอมมากพี่น้อง นี่เป็นร้านเบเกอรี่ เดี๋ยวเราสิย่างไปไกลเลยเนาะ
ไหนอะ
ตอนนี้ก็ย่างได้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังบ่ทันฮอดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องเข้ามาในซอยร้อยหนึ่งเข้ามากลางๆซอยเลยแหละ
อยู่กลางซอย สิฮอดแล้ว
นี่
เดา
ถ้าไผอยากเบิ่งสาวเผิงเล่าเปิดช่องก็อย่าลืมกดติดตามข้อยไว้เด้อ เราก็มาเฮ็ดธุระคือว่า มาตัดไหมเนาะพี่น้องเนาะเราได้เฮ็ดศัลยกรรม ศัลยกรรมริมที่ปากอะไรพี่น้องเอ้ยข้อยก็สิว่าได้
มันหนาโพดเลยตัดออก
เออ <laughs> ปากเขามันหนาหมดก็เลยตัดออกเห็นเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> เปิดการแต่งตัวรถกะเลยถนนหนทาง ในที่สุดเราก็เดินมาถึงคลินิกที่เรียบร้อย ไป นี่คือร้านที่ว่าขึ้นชื่อเลยแหละพี่น้อง
ฝากแล้ว
คนมาเฮ็ดแบบว่าศัลยกรรมหลายอะนะพี่น้อง แบบเฮ็ดปากเฮ็ดจมูกหรือว่าศัลยกรรมบางหลายอย่างนะพี่น้อง
ตอนฉีดยา
ครั้งแรกเนาะ
ฉีดยาชา เออฉีดยาชากับตัดไหมหั้นน่ะ มันบ่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่ว่ามันเคืองๆนะ
เอ่อ อยู่นี่บริการดีอยู่
บริการดีมากลูกน้องเป็นเทวดา
<laughs> เนาะเนี่ยสาวลาวก็ได้มาเฮ็ดปากนะพี่น้อง โอเคเนาะ
ไม่ทำปาก
ไป เดี๋ยวเราก็สิพาทุกคนไป มื้อนี้น่ะสิมีคลิปไปหาร้านสาวนุ่นนี่นำเนาะพี่น้อง นุ่นนี่ที่ว่าเป็นคนลาวเป็นดาราหรือว่าเนาะดาราก็ได้บ่เฮ้ย
เออ เป็นดารา
เราเป็นดาราลาวแล้วเรามีแฟนอยู่ฝั่งไทยเราเปิดร้านอาหารนะพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปกินเนาะเราไปเบิ่งร้านเรานำกันเนาะ นี่เราก็ นี่เฮาก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การได้พาหมู่มาตัดไหมเนาะตอนแรกที่เพิ่นมาเพิ่นก็มากับหมู่อีกคนหนึ่งกะเพิ่นก็อยู่แขวงสะหวันคือกันแต่ว่าคนละหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะหมู่คนนั้นกะ ของสาวลาวก็สิได้เจอกันเป็นครั้งที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไป เบิ่งว่าร้านซาลูนี่แล้วก็เพื่อนของสาวลาวอีกคนหนึ่งเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็
ฝากกดติดตาม
จบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จบคลิปเลย คลิปนี้อะขอสิขอจบไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ติดตาม ติดตามอีกคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่าสิพาทุกคนไปเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสวัสดี